สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมออกนอกสถานที่นะครับ มาเยี่ยมพี่ฝนที่บางเลนนะครับ เรามาดูการดูแลรักษาแล้วก็การเพาะปลูกนะครับ ซึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัท พี ดี ไอ Trading นะครับ ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของการทำงานนะครับ เราเรียกได้ว่าผักไฮโซเนาะนะครับ ผักนั่งเครื่องบินนะครับ ผักของพี่ฝนนี่เป็นเป็นโหระพาอยู่กี่ไร่นะครับพี่
ตรงนี้สามไร่ค่ะ
สามไร่เนี่ยก็ตัดทุกอาทิตย์เนาะ
ทุกอาทิตย์ค่ะ
ตัดทุกอาทิตย์แล้วก็นั่งเครื่องทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ครับเรียกว่าผักไฮโซเลยนะครับก็คือไปยุโรปนะครับทั่วยุโรปเลยนะครับ
<laughs> ผักไฮโซ
เอ่อการดูแลรักษาโหระพาที่เราส่งตลาดเรียกว่าตลาดบนเนาะการดูแลรักษาของผักเนี่ยนะครับเราเรามีวิธีการจัดการยังไงตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเนี่ยเราเตรียมดินยังไงครับ
ปลูกก่อนว่า รถไถกบแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ลงลงปุ๋ยอินทรีย์ก่อนเนาะ
ใช่ ลงปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับสภาพดิน แล้วก็หว่านปูนหอยค่ะตีกบอีกครั้งหนึ่ง
โทษครับ อืม
อ่า พอตีกบปุ๊บรดน้ำค่ะ
ครับ
รดน้ำประมาณทิ้งไว้ประมาณห้าวัน
ครับ
ห้าวันก็จะเริ่มสั่งต้นพันธุ์มาดำ
อืมครับ
ค่ะ
บริษัทเขาจะจัดการเรื่องของต้นพันธุ์มาให้หรือยังไงฮะ
อ่า เราจัดการเองค่ะ เราจะเป็นคนเลือกพันธุ์เอง เราเราจะรู้อยู่แล้วว่าบริษัทใช้พันธุ์ไหน
อืม
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมีแหล่งผลิตพันธุ์ของเราอยู่
ครับ
เราก็สั่งมาเลยสามไร่นี้ประมาณหนึ่งหมื่นต้น
พันธุ์นี้หมายถึงหมายถึงจากเม็ดเลย
อ่า เป็นต้นค่ะ
เป็นต้นเหรอครับ
ค่ะ เป็นต้น
อ๋อ
เป็นต้นกล้า
แสดงว่าเขาเพาะจากเม็ดเม็ดมาเป็นต้นกล้าให้เราเรียบร้อยละ
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะเพาะมาให้เรา
ครับถ้าถ้าเป็นพันธุ์ที่ที่น้องฝนปลูกเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นพันธุ์โหระพาใบพลูค่ะ
ใบพลู
พันธุ์ใบใหญ่
ครับ ใบใหญ่เนาะครับแล้วก็หลังจากที่เราลงลงแปลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราบำรุงรักษาคือใส่ปุ๋ยทุกๆสิบห้าวันเจ็ดวันเลย
เจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันค่ะ ต้องเจ็ดวัน
แสดงแสดงว่าเนี่ยแปลงเนี่ยก็คือเจ็ดวันสอบหนึ่งเจ็ดวันกระสอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทุกทุกทุกเจ็ดวันเลย
ใช่ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยช้าหรือว่าใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปพืชมันก็จะอ่อนแล้วใบมันจะเหลืองแล้วมันจะไม่แข็งแล้วมันจะไม่ทนทาน
อืม
เพราะว่าที่เราส่งออกอะใบต้องหนาค่ะ ไม่งั้นมันจะเหี่ยวง่าย
การการต้องแข็งใบต้องหนา
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการบริหารจัดการเรื่องของแมลงโรคแมลงต่างๆเนี่ยเอาเลยเนี่ยปัญหาเนาะที่เราคุยกันนั่งคุยกันก่อนล่วงหน้าเมื่อกี้ก็คือปัญหาเรื่องราน้ำค้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ราน้ำค้างนี่ถ้าเกิดเราไม่ดูแลนี่ กี่วันมันถึงมันมันจะมันจะแพร่
สองวันค่ะ
มันจะกระจาย
ลามหมดเลย
สองวันลามทั้งทั้งแปลงเลยเหรอครับ
ทั้งแปลงค่ะ
โอ้ถ้างั้นอันตรายสำหรับเกษตรกรมากเนาะ
คือเราจะเดินดูก่อนค่ะ อ่า พี่เดินเดินดูก่อนว่าเออ
ครับ
มีใบดำขึ้นไหมอะไรขึ้นไหม ถ้ามีใบดำขึ้นปุ๊บ เราจะต้องไปเอายามาฉีดเลย จะไม่ปล่อยให้ลามแบบนี้
คือต้องต้องทันทีทันใดเลยเห็นก็ต้องจัดการเลย
ต้องทันทีเลยค่ะ ต้องจัดการเลย
ครับปกติเนี่ยในส่วนของการใช้ยาเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าก็จะมีหลายตัวเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เคมีที่ที่ต้องใส่แล้วก็ต้องต้องทิ้งไว้ให้ถึงระยะที่ที่มันสลายเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันออกต่างออกเจ็ดเจ็ดวันถึงจะเก็บได้
เจ็ดวัน ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแล้วเอ่อแมลงนะครับ หนอนแมลงนะครับ
แมลงส่วนมากจะเป็นหนอนแล้วก็แมลงปากดูด
ครับ อืม
เพลี้ย
ไรมีไหมครับ
ไรใช่มีค่ะ
มีแมงหวี่ไหมครับ
มีค่ะอันนั้นเราจะใช้อะซีทามิทพิกแมงหวี่จะเอาอยู่
อืม
ไออะซีทาสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับครับ
อันนั้นก็เว้นเจ็ดวันเหมือนกัน
ใน ในส่วนที่เป็นปัญหาหลักก็คือเรื่องของราน้ำค้างเนาะ
ใช่ค่ะหนักใจมากเลยร้านน้ำค้าง
ครับ ครับแล้วก็เอ่อเรื่องเรื่องของปุ๋ยเพราะว่าเท่าที่อยู่เท่าที่ดูมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยถ้าจะขึ้น ตัวฮอร์โมนจริงๆปุ๊บเนี่ย พวกโรคแมลงก็ต้องไม่มีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมมีโอกาสลงลงไปดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพ่นยาเลย
พ่นยาเลยค่ะตามเลย
อ๋อปกติแล้วเนี่ยในส่วนของการใช้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งเนี่ยสูตรที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับของของพี่ฝน
มียี่ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะแล้วก็สูตรสิบ
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
สิบหกสูตรเสมอ
สิบหกสูตรเสมอ
สิบหกสิบหกสิบหก
ครับ
ค่ะแล้วก็สามสิบศูนย์ศูนย์
อืมไม่ไม่ไม่ถึงขั้นยูเรียเนาะสี่หกศูนย์ศูนย์นั้นแรงไป
ยูเรียต้องสิบห้าวันถึงจะใส่สักทีนึงค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืม
มันช่วงนี้ถ้ามันเป็นโรคแล้วใส่ยูเรียคือมันจะลามไวมาก จากเดิมสองวันทั่วแปลงวันเดียวทั่วเลยค่ะถ้าใส่ยูเรีย
โอ้
เหมือนว่ามันแรงอ่ะ
ไปกระตุ้น
ใช่มันไปกระตุ้น
คือจริงๆพวกราน้ำค้างพวกเนี้ยมันจะมันจะอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะอยู่ข้างล่างแล้วมันจะขึ้นขึ้นมาข้างบนมามาจัดการกับพวกใบพวกเนี้ยนะครับตัวราน้ำค้างจริงๆปุ๊บเนี่ยวิธีการที่จะสกัดมันจริงปุ๊บเนี่ยเราต้องพ่นให้ให้โชคเนาะ
ต้องพ่นให้โชค
ปกติพวก
พ่นให้ฟุ้งค่ะ
ปกติ ฟุ้งเลยเนาะ ฟุ้งให้ให้มันดันขึ้นมาเนาะครับ
ใช่
ครับอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมถามนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายหรือกับรายได้ที่เรามีเนี่ยสามารถจะหมุนหมุนกันได้ทันไหม
เหลือค่ะ
เหลือเนาะแล้วเรามีลูกจ้างสักกี่คนครับในพื้นที่ประมาณสักสามไร่ ที่เราทำอยู่
อันนี้สามไร่ถ้าจริงๆสักห้าถึงหกคนก็พอแต่จริงๆที่เรามีเยอะกว่านั้น <laughs> ที่เป็นสิบเอ็ดไร่เออสิบเอ็ดคน
อืม ครับ อ๋อ ครับครับก็ตกไร่ละคนนะเนาะ
ใช่ค่ะประมาณไร่ละคนอ่า
ตกไร่ละคนไร่ละคนก็ดูแลได้ละ
ได้ได้
นะครับ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของของเวลาเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยทางบริษัทเขาดำเนินการยังไงให้เราครับก็คือ ช่างเสร็จอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเขาโอนมาให้หรืออะไรยังไงฮะ
อ่าสัปดาห์หนึ่งออกครั้งหนึ่งตัดรอบสิบห้าวันค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือรอบรอบสิบห้าวันเขาก็เคลียร์เงินให้เราครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะก็คือทุกศุกร์
อืม ก็ดีเพราะว่ามันจะได้เอามาหมุนต่อเนาะเพราะว่าเราต้องซื้อของ
เอามาหมุนใช่เพราะเราก็ต้องมาซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรของเราต่อไป
ครับพอเท่าที่ดูปุ๊บเนี่ยที่หนักใจก็คือราเนาะ
ลาน้ำค้างค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือคีเลต คีเลตอะมิโน จะเป็นจะเป็นคีเลตที่หุ้มแร่ธาตุต่างๆ เพราะตอนนี้เนี่ย เอ่อเท่าที่ดูน้องฝนนะน้องฝนใส่แต่ปุ๋ย เอ็น พี เค เนาะเป็นหลักเลย
เคมีใช่ค่ะ
จะไม่มีในส่วนก็ก็ถ้าฮอร์โมนก็ฮอร์โมนไปเลย มันยังไม่มีรองเสริมเนาะ
ค่ะ
ที่ที่น้องฝนเตรียมดินเนาะ เตรียมดินช่วงแรกๆ ใช้ปุ๋ยคอกกับ
ปูนปูนหอยอ่าปูนขาว
ปูนขาวแคลเซียมเนาะ
ค่ะ
ขับจากหอยอะไรพวกเนี้ยอันนั้นเป็นการปรับปรับปรุงดินแล้วก็เตรียมดินเนาะมันยังไม่ได้ในส่วนของธาตุรองเสริม
ค่ะ
แมกนีเซียมนะครับแคลเซียมแล้วก็เหล็ก นะครับสังกะสีพวกเนี้ยมันจะเป็นธาตุธาตุที่ เวลาโหระพามันจะโตเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวคุณภาพของมันนะมันจะมันจะยกคุณภาพขึ้น แล้วก็มีอันหนึ่งที่ พวกราน้ำค้างพวกเนี้ยที่มันมันมันหยุดการลามของราน้ำค้างได้ก็คือ ในส่วนของตัวโอลิโกเมอร์ ที่สกัดมาจากไคโตซาน พวกนี้มันจะไปกระตุ้นให้ให้ตัวของมันอะกระตุ้นให้เกิดเกิดภูมิต้านทานเขาเรียกว่าเกิดภูมิต้านทาน มันจะไม่เร็วนะครับพอมันเป็นแล้วมันจะไม่เร็ว เดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัวนี้ ด้วยนะครับสำหรับการใช้เนาะมันอาจจะจะปรับจากปุ๋ยอาทิตย์ละกระสอบเนี่ย อาจจะเหลือสองอาทิตย์กระสอบหนึ่ง
อืมดีเลยค่ะลดต้นทุน <laughs> ได้
แล้วก็สลับกับตัวนี้ มันจะลดต้นทุนไป นะครับเพราะปุ๋ยตอนนี้กระสอบเท่าไหร่แล้วครับ
มันแล้วแต่สูตรค่ะถ้ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็อยู่ที่พันพันกับห้าสิบบาท
โหขึ้นพันเหมือนกันเนาะ
ถ้าสูตรสิบหกพันสองค่ะ
สิบหกนี่แพงสุดแล้วเนาะพันสองเนาะ
<laughs> แพงค่ะ พันสอง
แสดงว่าก็คือราคาคือพันขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเปลี่ยนจากพันหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาใช้สักสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าลดลงไปเกินครึ่งเนาะ
หนูยินดีค่ะ <laughs> เพราะมัน
<laughs> ครับ
เพราะมันลดต้นทุนได้เยอะ
ครับส่วนในส่วนของเอ่อตัวราน้ำค้างเนี่ยผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำทำงานวิจัยอยู่พอสมควรในเรื่องของการใช้มันจะเป็นสกัดมาจากในส่วนของตัว เราเรียกมันว่าเวลาเราเราเลี้ยงเชื้อที่มันเป็นเชื้อปรปักษ์อยู่เนี่ยกับกับเขาเนี่ยแล้วเราสกัดเอาเชื้อนั้นน่ะมาใช้เนาะตรงนั้นน่ะก็จะช่วยในส่วนของการทำเรื่องของเนี่ยแหละครับหยุดพวกลาน้ำค้างครับหยุดโรคแต่ผมผมดูแล้วเนี่ย
หยุดโลก ค่ะ
<coughs> มันไม่เหนือบากแรงเรื่องของตัวตัวคีเลตเพราะว่าตอนนี้ผมทำวิจัยอยู่เนี่ยเราใช้กับทุเรียน
โอ้
ใช้กับ ลำไย มะม่วง นะครับ ถ้าเป็นแปลงก็ใช้กับนาข้าวนะครับแล้วก็
อ๋อ
ใช้กับหลายส่วนเลยทีเดียวแล้วก็ผมเท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยน้องน้ำฝน <coughs> ที่ต้องการจริงๆเนาะ หนึ่งต้องการให้ให้คุณภาพมันมันดีเพราะว่าเราเป็นคุณภาพเรียกว่าสินค้าไฮโซเนาะ
<laughs> ส่งออกค่ะ
อ่ามันเป็นส่งออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมแนะนำสองตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองลองใช้ดูนะครับเนาะ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมมันยังไม่มีที่ไหนมาก่อน
อ๋อได้ค่ะ
ครับ มันยังไม่มีที่ไหนมาก่อน ครับ
อ๋อ
โอเคครับก็ ขอบคุณน้องน้ำฝนเนาะที่ให้โอกาสมาเยี่ยมแล้วก็ยังไงปุ๊บเนี่ยจะลงมาเยี่ยมบ่อยๆ
ได้ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสไปเชียงใหม่ก็ไปแวะหา นะครับครับ
ได้เลยค่ะยินดี
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ